ปิดฝาหม้อทิ้งไว้สักครู่นะคะ ชิมรสชาติอีกครั้งค่ะ กำลังเดือดน่าทานเลยค่ะ สวัสดีจ้า วันนี้แววน้อยมีหมูสันนอกนะคะ ชิ้นใหญ่ๆนะคะ แววน้อยก็จะมาแบ่งทำแกงอ่อมแซ่บๆ ให้ทุกคนได้ลองชิมไปพร้อมกันกับครอบครัวแววน้อยเลยนะคะ นี่ใช้หมูขนาดนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแววน้อยจะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ผักที่แววน้อยจะใช้วันนี้นะคะ จะมีต้นหอม มีมะเขือ มีแตงโมอ่อน มีผักกาดขาว มีกวางตุ้งดอกนะคะ แล้วก็ผักชีลาวค่ะ หั่นหมูพร้อมกันเลยค่ะ หั่นเนื้อหมูเสร็จแล้วเราไปเตรียมหั่นผักไว้รอเลยค่ะ หั่นผักกวางตุ้งดอกนะคะ ตามขนาดที่เราต้องการได้เลยค่ะ แตงโมอ่อนค่ะ หั่นขนาดตามที่เราต้องการนะคะ โดยไม่ต้องหั่นเปลือกออกนะคะ หรือใครจะหั่นเปลือกออกก็ได้ค่ะ ผักกาดขาวหั่น แล้วก็หั่นผักชีลาวค่ะ แววน้อยจะใช้มะเขือเปราะนะคะ 3 ลูก หั่นมะเขือเปราะเป็น 4 ซีกค่ะ มะเขือเปราะหูอ่อนมากเลยค่ะทุกคน หั่นมะเขือเปราะเสร็จแล้วนะคะนำไปแช่น้ำเกลือไว้เลยค่ะ จะได้ไม่ต้องดำนะคะ เราแช่น้ำเกลือไว้นะคะ จะทำให้มะเขือเปราะเราไม่ดำค่ะ ตอนนี้แววน้อยก็หั่นผักทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมด้วยเตรียมหมูชิ้นหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะไปทำแกงอ่อมพร้อมกันเลยค่ะ ตามแววน้อยมานะคะทุกคน ตั้งหม้อใส่น้ำสะอาดลงไปค่ะ ทุบตะไคร้ใส่ลงไป ใส่พริกโขกหอม เป็นหอมแดงนะคะ แล้วก็เทน้ำล้างครกลงไปค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่แตงโมอ่อนนะคะ ที่เราหั่นไว้ค่ะ ใส่ลงไปก่อนเพื่อที่จะได้สุกก่อนนะคะ ใส่ตุ้งใบส่วนที่เป็นลำต้นก่อนค่ะ เพื่อที่จะได้สุกง่าย ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ ใส่กวางตุ้งดอก ใส่ผักกาดขาวหั่น ต้มให้เข้ากันสักครู่ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่มะเขือเปราะแช่น้ำเกลือค่ะ ตามด้วยเนื้อหมูหั่นซอย แล้วเราก็มาเติมเครื่องปรุงกันนะคะ ใส่ผงปรุงรส ใส่ผงนัวตามต้องการเลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าเพิ่มค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา เหยาะลงไปเลยนะคะ ตามด้วยข้าวคั่ว ตามด้วยต้นหอมหั่นซอย ตามด้วยผักชีลาว หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ ที่เราใส่มะเขือต้นหอมและผักชีลาวลงไปนะคะ เขาจะได้สุกพอดีนะคะ แล้วก็เนื้อผักก็จะได้หวานด้วยค่ะ เดี๋ยวมาชิมรสชาติพร้อมแววน้อยเลยนะคะ ขออนุญาตเป่าค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำปลาร้าไปเพิ่ม ใส่น้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็เหยาะเกลือไปนิดนึงนะคะ น้ำปลา คนให้เข้ากันค่ะ ปิดฝาหม้อทิ้งไว้สักครู่นะคะ ชิมรสชาติอีกครั้งค่ะ กำลังเดือดน่าทานเลยค่ะ ขออนุญาตเป่าอีกนะคะ กลมกล่อมแล้วค่ะ อร่อยมาก เสร็จแล้วปิดแก๊สได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ มากินข้าวกับแววน้อยนะคะทุกคน อร่อยอร่อยค่ะ เมนูแกงอ่อมผักรวม แซ่บๆ กินผักเยอะๆ มีประโยชน์ค่ะ กินแล้วจะติดใจ รสชาติที่แววน้อยทำนะคะทุกคน สีสันน่าทานมาก แววน้อยขออนุญาตใช้เทน้ำลงไปเลยนะคะ แซ่บๆ ด้วยกันค่ะ จ้า ฝากมากินข้าวกับแววน้อยนะคะ แซ่บๆ ค่ะ ผู้ใดชอบคลิปนี้ แววน้อยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แววน้อยทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้แววน้อยขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ สีสันน่าทานมากค่ะทุกคน รับรองอร่อยถูกใจท่านผู้ชมแน่นอนนะคะ มากินข้าวกับครอบครัวแววน้อยนะคะ กับเมนูแกงอ่อมผักรวมใส่หมูค่ะ